นี่คือพัดลม Hatari สิบหก นิ้วนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานพัดลมชนิดนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับบนหัวกะโหลกพัดลมนี้เมื่อเวลาเรากดลงไป กระจังหน้าของพัดลมก็จะส่ายไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับเฟืองเกียร์ส่ายจะทำงาน แล้วเมื่อไรที่เราดึงขึ้นมา พัดลมก็จะหยุดการส่ายนะครับ จะล็อกการทำงาน จากนั้นเรามาดูที่ฐานพัดลมกันนะครับ ตรงนี้มีสวิตช์กดใช้งานอีกอย่างหนึ่ง จะเห็นว่าบริเวณนี้มีสวิตช์กดต่างๆนะครับ สี่จุดด้วยกัน จุดแรกคือตำแหน่งว่างนะครับ กดจะไม่สามารถทำงานได้ มอเตอร์จะไม่หมุนนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์หนึ่งนี่ตรงเลขหนึ่งนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนแต่หมุนช้านะครับ การทำงานจะช้า แล้วเมื่อเรากดสวิตช์เบอร์สอง สวิตช์เบอร์สองก็จะทำงานมอเตอร์ก็จะหมุนไวขึ้นมาอีก แล้วเมื่อเรากดสวิตช์เบอร์สามนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไวสุด หมุนไวสุดเต็ม speed เลยนะครับ แล้วเมื่อเราย้อนมากดตำแหน่งว่างนะครับ ทุกอย่างก็จะหยุดการทำงาน